สวัสดีนะครับ พบกันอีกแล้วเช่นเคยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องความฝันนะครับ คุณเชื่อหรือไม่ครับว่าความฝันของคุณนั้นนะครับ สามารถบอกเหตุล่วงหน้า หรือบอกอนาคตของเราได้นะครับ การทำนายฝันตามคำโบราณนั้นนะครับ สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้นได้นะครับ ส่วนความฝันนั้นนะครับ จะเป็นจริงหรือไม่นะครับ ขึ้นอยู่กับโชคชะตานะครับ และวาสนาของแต่ละบุคคลนะครับ เรามาลองทำนายฝันกันดูนะครับ สิ่งที่ผมจะเล่าต่อไปนี้นะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ 5 ความฝันนะครับ ที่จะบอกว่าคุณกำลังจะเจอเนื้อคู่นะครับ 1. ถ้าคุณได้ฝันเห็นงูนะครับ การฝันเห็นงูนะครับ ไม่ใช่ว่าจะได้เจอทุกคนเสมอไปนะครับ ขึ้นอยู่กับลักษณะความฝันนะครับ ว่าจะมาในแบบไหนด้วยนะครับ ตามคำโบราณนะครับ ได้ทำนายไว้ว่านะครับ ถ้าฝันเห็นงูรัดนะครับ หรือว่า กำลังพันร่างกายนะครับ คนโสดนะครับ จะเจอเนื้อคู่นะครับ เร็วๆนี้นะครับ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับ มีเกณฑ์ที่จะได้สละโสดนะครับ หรือจะได้แต่งงานในเร็วๆนี้นะครับ ว่ากันว่านะครับ ถ้างูรัดสูงเท่าไหร่นะครับ เลยตัวขึ้นมานะครับ ยิ่งสูงนะครับ ยิ่งมีวาสนาดีนะครับ มีฐานะดี มีความมั่นคงมากขึ้นเท่านั้นนะครับ ฝันเห็นดอกไม้นะครับ คนส่วนใหญ่นะครับ ที่ฝันเห็นนะครับ ก็คือ เป็นตัวแทนบอกความรักนั่นเองนะครับ ดอกไม้ ถ้าคุณฝันเห็นดอกไม้นะครับ คุณกำลังจะมีคนรักนะครับ หรือจะได้พบรักนะครับ ในเร็วๆนี้นะครับ แต่ถ้าคุณนะครับ ฝันเห็นดอกไม้นะครับกำลังเบ่งบานนะครับ คราวนี้นะครับ คนโสดนะครับ ก็จะ ได้เจอรักในเร็วๆนี้เหมือนกันนะครับ มันแปลว่าคุณกำลังจะได้เจอนะครับ คนที่มีสัมพันธ์นะครับ เหมือนกับคุณนะครับ หรือว่าเคมีนั้นตรงกันนั่นเองนะครับ อาจจะได้เริ่มนะครับ ความสัมพันธ์นี้นะครับ ไปอย่างไม่มีสิ้นสุดนะครับ ฝันเห็นน้ำหอมนะครับ ถ้าคุณนึกถึงน้ำหอม จะต้องเป็นความหอมหวานนะครับ และมีเสน่ห์นะครับ ถ้าคุณฝันเห็นน้ำหอมนะครับ นั่นแสดงว่าจะมีคนเข้ามาคุยกับคุณมากมายนะครับ และ อาจจะเข้ามาแบบจริงจังจริงใจด้วยนะครับ แต่ก็มีนะครับที่ว่าจะเข้ามาแป๊บๆแล้วก็หายไปนะครับ ก็ขอแนะนำนะครับให้ดูกันไปนานๆนะครับ อย่าเพิ่ง รีบด่วนตัดสินใจนะครับ 4 นะครับ ฝันเห็นเครื่องประดับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสร้อยนะครับ อัญมณีนะครับ เพชร พลอยต่างๆนะครับ ถ้าคุณฝันเห็นพวกเครื่องประดับหรือพวกเพชรนะครับ แสดงว่าคุณกำลังจะได้พบเนื้อคู่ในเร็วๆนี้แน่นอนครับ ถ้าคุณฝันเห็นแหวนนะครับ คุณจะได้สมหวังกับคนรักนะครับ ส่วนคนมีคู่ อาจจะได้ ตั้งครรภ์นะครับ มีลูกสาวในเร็วๆนี้ ฝันเห็นสร้อยคอหรือกำไล แสดงว่าคุณนะครับ จะเจอรักที่ มีฐานะและก็ มั่นคงนะครับ และได้แต่งงานกันในที่สุดนะครับ 5 นะครับ ฝันเห็นรองเท้า ฝันว่าใส่รองเท้า ถ้าคุณฝันเห็นรองเท้านะครับ หรือว่าได้สวมรองเท้านั่น หมายความว่า คุณจะได้เจอเนื้อคู่ในอายุที่สูงกว่านะครับ หรืออาจจะเป็นนะครับ เพื่อนที่สนิทอยู่แล้วนะครับ ค่อยๆสานสัมพันธ์ของเรานะครับ ขยับจากฐานะเพื่อนนะครับ เป็นฐานะแฟนก็ได้นะครับ ถ้าคุณมีเนื้อคู่นะครับ หรือมีครอบครัวอยู่แล้วนะครับ ข่าวดีๆในเร็วๆนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับบุตรนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าด้วยนะครับ และเรื่องงานนะครับ ก็จะมีคนคอยสนับสนุนคุณนะครับ อยู่เบื้องหลังนั่นเองนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ เอาละครับ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคำทำนายฝันนะครับ อย่างไรก็ตามครับ สิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคตนะครับ ไม่มีใครสามารถบอกเราได้ หรือกำหนดเส้นทางของเราได้นะครับ ดังนั้นเราควรใช้ชีวิตนะครับ ให้อย่างเหมาะสมนะครับ เผื่อวันข้างหน้านะครับ เกิดอะไรขึ้นไม่มีใครรู้นะครับ พร้อมที่จะรับสิ่งที่ไม่คาดฝันนะครับ ที่จะเกิดขึ้นกับเราได้ทุกเมื่อนะครับ เอาละครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชมนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ